มางานอนุรักษ์กันบ้างคราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตที่อยู่ตามริมคลองนะคะตรงนี้ก็จะมีที่มาที่ไปหลากหลายเลยแล้วก็สะท้อนไปตั้งแต่ประวัติศาสตร์ด้วยบางที่มีการค้ากำหนดเส้นทางสำคัญสำคัญไว้ก่อนเนาะจะได้ไม่เหนื่อยมากก็คือจะไปบริเวณโบราณสถานป้อมป้องปัจจามิตรค่ะอันนี้อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านตะวันตกนะคะบริเวณปากคลองสานหรือว่าหลังสำนักงานเขตคลองสานนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็เหลือพื้นที่อยู่ประมาณ2งานนะคะซึ่งกรมศิลปากรก็ขึ้นทะเบียนไว้แล้วเพราะเห็นว่าเป็นกำเนิดของป้อมที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4แล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งระหว่างขยายขอบเขตพระนครเนี่ยได้ขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูเมืองชั้นนอกก่อนที่จะสร้างป้อมเรียงรายบนแนวคลองแบบนี้ก็ถือว่าเป็นป้อมปราการสอดส่องป้องกันเมืองในอดีตค่ะซึ่งตามประวัติยังเป็นที่ตั้งของเสาธงสัญญาณสำหรับแจ้งข่าวสารเรือสมัยรัชกาลที่5ด้วยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเสาสัญญาณธงหรือว่าเสากราฟนี้นะคะตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วก็จริงค่ะแต่ว่ายังคงตั้งไว้ที่ถนนลาดย่าเพื่อให้เป็นอนุสรณ์ของการเดินเรือในอดีตสำหรับกรมเจ้าท่านะคะก็ใช้สำหรับบอกสัญญาณเรือสินค้าที่จะเข้าออกนะคะเพราะว่ามีมากเหลือเกินนะคะแต่ก่อนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็คลองเนี่ยเชื่อมโยงกันไปมาก็เป็นที่ตั้งของท่าเรือสินค้าด้วยนะคะก็มีการประสานกันในหลายจุดคนจีนตอนนั้นมากับเรือก็มาเป็นแรงงานอยู่มากด้วยก็เลยเกิดสัญลักษณ์ตามแรงศรัทธาขึ้นอีกอย่างที่นี่ค่ะศาลเจ้าปากคลองสานอายุนับร้อยปีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ท่าเรือค่ะ อืมค่ะ
เดี๋ยวไปที่อีกจุดหนึ่งอันนี้จะเกี่ยวกับวิถีผู้คนนะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างนี้ค่ะเป็นการเกิดสถานพยาบาลนะคะอย่างโรงพยาบาลตากสินเดิมชื่อโรงพยาบาลโรคติดต่อเลยนะคะคุณเวนิกาชื่อตรงกับลักษณะของการรักษาเลยเพราะเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นท่าเรือใช่ไหมมีโกดังริมน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหนูไงอาศัยตามโกดังรกร้างอะไรแบบนี้นะคะอาจจะติดโรคจากพวกหนูพวกนี้ได้ก็เลยมีสถานพยาบาลรองรับไว้เลยค่ะ
โอ้ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ซึ่งการเดินในพื้นที่นะคะผ่านเส้นทางต่างๆเส้นทางคลองในชุมชนเนี่ยก็ทำให้เห็นชัดเจนนะคะถึงปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเส้นทางน้ำที่ขาดการดูแลคือถ้าโทรทัศน์ที่บ้านคุณผู้ชมสามารถส่งกลิ่นได้เนี่ย
ค่ะ
<laughs> ก็คงจะได้กลิ่นกันแล้วนะคะ
อาจจะมีปัญหานะค่ะ
ทั้งที่อดีตเนี่ยจริงๆแล้วคลองมีความสำคัญมากแต่ว่าปัจจุบันนี่แหละค่ะเป็นเพียงแหล่งรองรับน้ำเสียจากชุมชนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็แทบไม่มีแนวคิดในการฟื้นฟูนะคะที่เกิดจากรัฐหรือว่าคนในเลยก็เลยเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมรู้จักคลองสานค่ะสัญจรเนี่ยหวังจะให้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแนวร่วมเห็นความสำคัญของเส้นทางน้ำในคลองสานค่ะ
เส้นทางคลองสานที่เราได้มาเรียนรู้วันนี้ก็จะเห็นทั้งมิติสังคมและประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนผ่าน ความเป็นนามเมืองที่ทำให้เราเข้าใจได้เลยว่าคลองสานมาจากอะไร แล้วก็สภาพคลองสานปัจจุบันนี้ภายใต้คำว่าความเสื่อม แต่ก็ยังมีโอกาสที่ดีอยู่ โอกาสที่ดีอยู่นั่นก็คือการที่โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมของคลองเนี่ยไม่ได้ถูกทำลาย ไม่ให้วิถีของชาวเรือเข้ามาใช้ในพื้นที่นี้ได้ ถ้าเราสามารถจะปลุก เช่นที่เราเกิดขึ้นในบ้านเมืองต่างๆ ที่เราส่วนใหญ่คนไทยมักจะไปเดินทางไปดู เช่น ไปดูสะพานชางเคชอนของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็พลิกฟื้นจากความเสื่อม
จริงๆ แล้วนะคะแนวคิดการจัดการน้ำโดยคนในเนี่ยเริ่มต้นชัดเจนมาตั้งแต่หลังน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 แล้วล่ะค่ะเขาก็บอกว่าลองจับมือกันนะลองคืนชีวิตให้สายน้ำกันดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะว่าจะทำยังไงแล้วก็เป็นการรับน้ำเมื่อมีฤดูน้ำหลากมาถึงด้วยเช่นเครือข่ายลุ่มน้ำบางปะกงท่าจีนแล้วก็แม่กลองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันเดียวกันยังไปไม่จบนะคุณเวนิกายังมีตัวอย่างการทำงานของกลุ่มรักคลองบางประทุนด้วยกลุ่มสหกรณ์คลองยงและกลุ่มประชาคมบางลำพูนะคะเขามานั่งเวทีตั้งเสวนากันแบบนี้ค่ะเนื่องจากนโยบายของรัฐอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแล้วล่ะตอนนี้ต้องตอบโจทย์ของแต่ละชุมชนก็เลยมานั่งแลกเปลี่ยนกันซิว่าชุมชนตัวเองเนี่ยแก้ไขยังไงนะถึงจะเข้าท่านะเข้าท่าเข้าทางนะคะวงเสวนาคราวนี้เป็นครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
6 แล้วค่ะดำเนินการโดยมูลนิธิเล็กประภัยวิริยพันธ์นะคะร่วมกับสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาค่ะก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมสถาบันจิตเวช
เกี่ยวข้องกับจัดการน้ำยังไง
เข้าร่วมด้วยไหมนะคะก็เพราะว่า
ค่ะ
น้ำดีไม่ดีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตนะคุณลองมองดีๆนะคะส่วนหนึ่งก็คือคนเราเนี่ยควรอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เรื่องน้ำมันแลดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรา ใกล้ชิดกับตัวเราแม้จะไม่ได้ใช้ประโยชน์มากนักเท่าสมัยก่อนนะฮะแต่ว่าถ้าน้ำไม่ดีมันก็มีผลถึงเรื่องต่างๆไม่ว่าจะกลิ่นไม่ว่าจะ สภาพที่เรามองไปแล้วมันดูไม่ดีหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตหรือแม้แต่ถ้าน้ำฝน ตกลงไปแล้วน้ำมันขังขึ้นมาน้ำจากคลองที่บวกน้ำฝนมันก็มีน้ำไม่ดีผสมขึ้นมาแล้วก็เหยียบย่ำนะฮะเรื่องพวกนี้มันก็มีผลถึงสุขภาพของเราด้วย
สังคมไทยเป็นสังคมที่อยู่กับน้ำมาตลอดน้ำมาแล้วก็ไป แล้วฤดูไหนเป็นฤดูน้ำเป็นฤดูที่สนุกสนานมากเขามีการจัดการกันเดี๋ยวนี้กลายเป็นกลัวน้ำไปหมดแล้ว ใช่ไหมฮะวันนี้มันก็เลยเกิดการตื่นตัวขึ้นมาแต่การตื่นตัวขึ้นวันนี้คุณต้องรู้ว่าที่ใดก็ตามที่เป็นชุมชน นะฮะสร้างสำนึกขึ้นมามันจะมีพลังนั้น แต่น่าเสียดายที่ในสังคมกรุงเทพเนี่ยนะฮะที่มันไม่มีชุมชนบ้านจัดสรรคอนโดต่างๆทาวน์เฮาส์นะ มันจัดโดยคนนอกคือไม่มีการจัดการภายในร่วมกัน
จัดกิจกรรมสัญจรแบบนี้แหละค่ะเพื่อให้เห็นว่าสถานที่ในชุมชนเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงรวมถึงจัดการเสวนาด้วยเพื่อที่ว่าจะเอามาเป็นต้นแบบแหละในการแบบอนุรักษ์ฟื้นฟูนะสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คือกลุ่มคนเนี่ยก็พูดกันนานแล้วว่าอยากจะร่วมอนุรักษ์น้ำแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเพราะว่ามันเสียมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะคะก็บอกว่าก็เริ่มจากการตั้งต้นเปิดเวทีเสวนาก่อนพูดให้รู้ก่อนว่าจะแก้ปัญหายังไงแล้วค่อยๆทำไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็ลองดูน่าจะมีน้ำที่ใสสะอาดเนอะกลับคืนมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ